มาเบิ่งน้ำแม่เผือพี่น้อง น้ำแม่เผือ โอ้ย ฝายเก่าล้นลาบไปแล้ว ธรรมดาเป็นฝายน้ำล้นอยู่หั่น ซูมกันนะ ซูมได้ดีบ่ ซูมไปทางผิดจ้ะ ซูม พี่น้อง เป็นคันป้องไว้ตัวนี้ เป็นถนนป้องไว้ ถ้าไม่ป้องก็ล้นขาวภาพแล้ว นั่นก็ป้องคือกัน น้ำมาบ่ทันฮอดซื่อดอกพี่น้อง เออ เบิ่งทางนี้กัน ทางนี้ส่วนมากก็จะเป็นนาหว่านเนาะ โอ้ ปลูกหยังน้อ <laughs> มันคือปลูกก็หยังใส่แช่น้ำจังซี้ ยกคู่ขึ้น โอ้ ปลูกบักแตงบักบวบ กองโฟมมาปลูก อิหยังเพิ่นเนาะนี่เนาะ เบิ่งกัน เบิ่งไกลๆ ขออนุญาตถ่ายเด้อ ยายใจเด้อ จะปลูกหยัง <laughs> ก็ท่าน ท่วมได้มันก็บกได้ดอกเนาะ คิดว่ามันสิบ่ท่วมละ เราก็ได้ ท่วมได้ก็บกได้ อืม เขาเจ้ามาซ่อม <laughs> ซ่อมก็ฟูขึ้นเบิดแล้ว มันบ่เหน็บหัวแม่มือบ่ เบิ่งนี่พาพี่น้องลงไปเบิ่งเครื่องหลุมอีกหน่อยกัน นี่ขึ้นมาเบิ่งเทิงฝายเทิงมันคือล้นแฮงแต่จั่งใด โอ้ย ถ่ายแนวตั้ง ทำไม นี่เป็นแยกซอยออกมาต่างหาก แยกซอยออกจากฝายตัวนี้ ร่องเป็นคลอง คลองน้อยๆ เป็นซอยเป็นเหมืองออกมา บ่ได้เห็นชัดดี โอ้ ป่าบัง เดี๋ยวมานี่ เออเออเออมีหยังแตนบ่ ไหลลงห้วยพุ่นฝั่งหนึ่ง นี่เป็นประตูน้ำไหลลงไปนี่อีกฝั่งหนึ่ง เออ แห้งพี่น้อง น้ำกำลังมา พายุอาริยา นี่เป็นท่อลอด นี่ท่อแยกเข้านาตัวนี้ เขา โอ้ มาขังไว้หยังนี่แหม บ่ปล่อยมันไหลลงไป เป็นลวด อันนี้มันน้ำล้นเข้านา โอ้ เริ่มก็พูนแล้วพี่น้อง ไหลลงไปพูน ล้นเหมืองนี่เข้ามาเลยนี่ มาเยี่ยมเบิ่งนา เบิ่งยามเบิ่งนา โอ้ย คันนานี่ใส่ดางได้แล้วตัวนี่ ปลา ปลาแล่นวุ่นๆอยู่พุ้น <coughs> โอ้ย เจ็บคอ บ่ค่อยสบายพี่น้อง เสียงออกแหบๆ คอแห้งๆ ฟังแต่เสียงน้ำล้นนี่ล่ะผม ทุกปีมีคนมาตกสะดุ้งตัว ตกจ๋ำตกสะดุ้ง ปีนี้บ่เห็น หาย บ่ค่อยมีปลาเลย กำลังมาอีกแล้วฝน เดี๋ยวเดินทางต่อกันพี่น้อง ต้อง ท้องฟ้า ฝนลงมาเต็มดินอยู่นี่